ไปโอ้ได้แล้ว <laughs> เรียบร้อยผมโรเจอร์ห้าดาวเรียบร้อยนะผม สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาครับผมหลังจากที่เกมมันอัปเดตใหม่มานะฮะเป็น Super Bounty Fest ชุดที่สี่นะฮะเป็นกาชาโกดีโรเจอร์นั่นเองนะผมเป็นโรเจอร์หมัดเขียวนะครับผมตัวนี้ก็การันตีเพียงถูกๆเองนะครับผมนะแล้วก็ได้เศษตัวโรเจอร์นะครับในการสุ่มแต่ละ step นะครับผมอ่ารอบหนึ่งก็จะใช้เพชรประมาณสองร้อยเพชรได้หนึ่งร้อยห้าสิบเศษ สรุปก็คือมันก็จะใช้เพชรประมาณสักเจ็ดร้อยนะครับผมนะเปิดสามรอบแล้วก็อีกสักครึ่งรอบนะฮะมันก็จะได้ตัวละครมานะครับผม ไอ ดี เอ ไม่ใช่ตู้นี้ก็ดีมากนะสำหรับใครที่มีโรเจอร์แล้วมันยังไม่ร้อยก็น่าสุ่มนะฮะ รอบหนึ่งได้ตั้งร้อยห้าสิบเศษแล้วคุณเอาไปวิ่งอ่ะกว่าจะได้นะกว่าจะได้สิบเศษตั้งสองวันเลยนะคุ้มมากๆเลยนะมาฮะคลิปนี้เราจะไปแบบเร็วๆนิ่มๆนะฮะ <laughs> พอดีผมมีธุระอีกหลายที่แล้วแต่อยากมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะจริงๆก็อยากจะอัดตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ติดงานผมทำงานนะเมื่อวานนะ step แรกไปดูกันหน่อยฮะ ใครที่สนใจร้าน ไอ ดี ดองเพชร ให้มาเลือกหา ไอ ดี ดองเพชรลองอยากสุ่มอยากซื้อการันตี อี เอ็กซ์ การันตีเพชร ห้าพัน ก็สามารถทักไปที่ ร้าน One Fish Shop ได้เลยนะครับผมนะมีทั้ง Android และ iOS เริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทนะครับผมมีทั้งแบบการันตีและไม่การันตีไปดูกันได้นะผมร้านเขามีสินค้าเยอะมากมายเลยนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจาก JM adi ด้วยนะฮะ มาครับผมสายหมัดตัวแรกฮะ เฮ้ย จาบาว่ะ โอ้โห นี่ดวงมันจะดีอะไรขนาดนั้นนะโอ้มันไม่มีธงเดี๋ยวผมจะไปเปิดธงให้ทุกคนได้ดูอะสายวิ่งฮะ แล้วก็เป็นโอ้โหนี่มันสวนสัตว์หรือเปล่าวะเนี่ย นี่โกมามูชินะฮะ มีไหมฮะ โอเคได้สองตัวเดี๋ยวเราจะไปเปิดให้มันโชว์ธงกันนะฮะเราจะได้แบบอันไหนที่มันไม่มีธงแดงหรือธงทองเราก็จะได้ข้ามไปเลยเพื่อประหยัดเวลานั่นเองนะใครที่ยังไม่รู้วิธีเปิดก็เดี๋ยวผมจะมากดให้ดูนะฮะ ไปฮะ กดตรงตรงนี้ฮะแล้วก็ไปที่ตัวเลือกนะครับผมแล้วก็ไปที่เรื่องที่อันสุดท้ายเลยนะฮะเนี่ยฮะ การตั้งค่าการแสดงธงนะฮะเปิดเป็นออนนะมันก็จะแสดงธงให้เรานะฮะ ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาแจก ไอ ดี ด้วยเป็น ไอ ดี อ่าก่อนหน้านี้นะ ไอ ดี รุจินะครับผม นะเดี๋ยวใครเร็วก็ใส่เข้าไปแล้วละกันนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับผมนะ มา step ที่สองครับผมสามสิบเพชรก็กล่องแดงอีกแล้วอะไรมันจะดวงดีขนาดนั้น โอ้โห แล้วก็ผมได้เปิด ไอ ดี หลักไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> เจ็ดร้อยเพชรการันตีเลยนะฮะมันไม่มีอะไรมากก็คือผมเล่น rank แล้วผมเซ็งนะผมพอดีว่าผมอยู่ rank เอสลบนะแล้วผมแพ้ยังไงมันก็ ไม่ตกแหลมผมก็เลยงงนะทุกคนเป็นเหมือนผมไหมมีแต้มอยู่สามแต่พอเล่นแพ้ แต้มขยับเป็น ยี่สิบห้า เออคิดดู ผมจะลดแรงเพื่อไปทำเหรียญสีมันไม่ได้แล้วนะฮะ ผมก็เลยเกิดอาการเซ็งมากๆ ผมก็เลยกดเปิดเพชรเกือบหมดอ่ะ เออเออหมดเลยก็ หมดหมดกู่เลยนะครับผมนะ ได้โรเจอร์มาตัวหนึ่งนั่นเองนะ <laughs> มาครับผม step ที่สามครับผมนะ ใครที่สุ่มแล้วออกกี่เพชรก็มาขิงกันหน่อยนะครับผม หรือว่าใครมีบูตตันก็มาขิงกันได้นะฮะ อ่า ช่องนี้เราเปิดให้กันมาขิงกาชากันนะฮะ เออ เป็นเรื่องปกติไปซะแล้วนะครับผม คลิปเล่นฟ็อกซี่ยังมีคนไปขิงไอ้ตู้รุจิผมเลยนะ โอ้โห สุดจัดเลยนะครับผม มา step ที่สี่ครับผมมาคุยกันได้ทักมาได้ผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมผมชอบนะอ่านคอมเมนต์แล้วตอบนะฮะ ธงแดงครับผมใครที่เข้ามาดูกดถูกใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะฮะ ผมก้าวเขาไปถึง สี่ร้อย sub ผมจะมาไอแจก ไอ ดี ดองอีกสักหนึ่ง ไอ ดี นะฮะ โอ้โห เป็นงูเหี่ยวโกโร่นั่นเองครับสายโล่นะฮะ อ่า เราจะไปกันแบบเร็วๆ นิ่มๆเลยนะฮะ อ้าวห้าดาวซะแล้วนะครับผมนะ ไอ ดี นี้ก็สนับสนุนโดยพี่นัทรัตพลเหมือนเดิมนะฮะ เออใครที่อยากแบบซื้อแล้วได้เลยราคาถูกๆก็พี่นัทก็มีนะฮะ แล้วก็ใครที่อยากสนใจวัดดวงก็ One Fish Shop ครับผม ไปดูกันได้ฮะ มาครับผม step ที่ห้าครับผม โอ้ภูเขาอ่ะธงไม่มีผมข้ามเลยแล้วกันนะ โอ้โหอะไรเนี่ยฮะจาบามันมาดักดวงผมซะแล้วนะครับผมทุกคน โอ้โหได้จามาแล้วหมดเลยนะ โอ้โหไอหมาป่าเอ้ยไปฮะ รอบที่สองครับผม ไป คลิปนี้อาจจะไปเร็วหน่อยนะฮะ ต้องไปธุระต่อนะครับผมมันจะหมดเวลาพักเบรกนะฮะ ก็ต้องไปทำงานต่อนะครับผมวันนี้ผมทำงานนะ จะเป็นภูทองทำแป๊ะอะไร โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะฮะ บ้าโบโคเตกนะฮะ เดี๋ยวคลิป gameplay ก็เดี๋ยวมาทำให้ทีหลังนะ ตอนนี้กำลังปั้น ไอ ดี อยู่นะครับผมนะ ก็ไปดูอ่าช่องน้อง เน็ต เอส ที พี ได้นะครับผมนะ เราพี่น้องกันนะครับผมนะ ไปดูช่องนั้นได้นะครับผม ส่วนคลิปสุ่มก็มาดูช่องนี้ได้นะฮะ โอ้โห ไม่มีฟอง โอ้โหกำลังจะดีอยู่แล้ว โอ้บ้าบอ โอ้โรเจอร์มาเร็วๆหน่อยพี่ ผมต้องมีธุระไปต่อ โอ้โหสายโล่ครับผมเป็น เอ้ยซูเปอร์ อี เอ็กซ์ ขายะนั่นเองครับผม โอ้โห มาเข้าเกมทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เออเออ ทำซับก็ไม่ได้เล่นก็ไม่ได้นะ นี่ไอตัวนี้ยังดีกว่าอีกนะฮะ ขายะผมก็งงกับทีมงานเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนที่เปิดตัวเข้าเกมใหม่ๆ มันจะเล่นได้หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็เพิ่งมาเล่นได้ประมาณสักสามปีได้นะครับเกมนี้นะ ไปครับไปกันต่อสำหรับโกดีโรเจอร์ฮะ โอ้โห ธงโอ้โหไม่มีธงอะข้ามครับผม การันตีอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหดวงพี่ฮะ ดวงพี่การันตีเหลือเกินนะผมไปฮะ step ที่สี่ครับผม มาสามคนนะฮะ เออมันต้องของแดงแบบนี้ดีวะ ธงแดงครับ สามสอง จี อาร์ ครับผมมามาลุ้นกันนะผู้ทองดิเฮ้ยทองสมใจ ใครๆก็ชอบโอ้ยธงแดงอ่ะ ขอเปลี่ยนเป็นสีทองได้ไหมพี่ แต่ผมโดนหลอกเลยนะฮะทองทุกอย่างนะสุดท้ายแม่งได้โอเด้ง <laughs> โอ้กวนชิบหายนะโอ้โหสายโลก เป็นโอ้โหท่านจอมพลเซงโกคุนะฮะ โอ้โหซับอดีตจอมพลต้องมาแล้วนะฮะ เป็นสายหมัด เป็น โอ้โหเอ็กเด็ก โอ้ไม่นะเอ็กเด็กสีแดงด้วยนะครับ หมดละโอ้โห มาครับผม step ที่ห้าครับผม ในรอบที่สองนะ สามรอบครึ่งนะเราจะเอาจะสุ่มแค่นั้นพอนะครับผมเราจะไม่ไปจนหมดนะ เออเก็บเพชรไว้แจกดีกว่านะครับ ส่วน ไอ ดี ที่จะแจกก็มีเพชรติดอยู่นะหกร้อยกว่านะครับ คุณไปเก็บเพชรอีกนิดนึงคุณก็ได้โรเจอร์แล้วนะ ข้ามฮะไม่มีอะไรแบบนี้ฮะ โอ้โหฮะหมดไปแล้วนะครับตอนนี้สี่ร้อยเพชร นับตัวได้นะตัวที่ได้มานะ เออเศษทองได้มาสาม สามร้อยเศษแล้วนะ ไปครับ ไปกันต่อฮะ โอ้โห โอ้โหข้ามเลยดีกว่าฮะ ไม่มีอะไรอีกแล้วครับผม โอ้โหการันตีแน่นอนครับผมพ่อแม่พี่น้องฮะ โอ้โหส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะผมโอมนะโมนะโมนะโมตัสสะ ไปโอมเพียง ไปดิ มาฮะ มาสามคน กล่องสีแดง ธงสีทอง สามสอง จี อาร์ พูด อาย ผู้ดำยึด เป็ด โอ้โหมาครับผมธงทองครับมาลุ้นกันนะว่าเราจะได้โรเจอร์หรือเปล่าหรือแรลลี่หรือว่าโอเด้งฮะ มาครับผมธงทองหนึ่งใบฮะ ไปโอ้ ได้แล้ว โอ้ในที่สุดก็ได้เจอนิกะแล้วเว้ยโอ้โกดีโรเจอร์ เรียบร้อยครับผมโอ้โห เรียบร้อยฮะ โอ้โหจบไปทั้งหมดกี่ step เนี่ยเกือบสาม step นะฮะได้ทั้งหมด กี่วะห้าร้อยเพชรนะ เออทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้มันครบ step รอบที่สามเลยแล้วกันนะฮะอีกสามอีกสาม step นะฮะ โอ้โหเรียบร้อยผมโรเจอร์เรียบร้อยฮะเป็นของผมแล้วโรเจอร์นะฮะ อืมนะส่งท้ายกันไอ้โรเจอร์อีกสักตัวไหมฮะ เออขอโอเด้งกับแรลลี่ก็ได้ไป มาครับผม มายี่สิบเจ็ด จี อาร์ ฮะกล่องแดงธงทองครับผม ธงแดงไอ้ผู้แดงฮะ มาครับ มามามาว้าว มาสายหมัดครับผม ขอเป็นโอเด้ง ใครวะ โอ้ยได้ชีวิวฮะผมชีริวแห่งสายฝนนั่นเองนะฮะ ชีวิวหมัดแดงนะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ไปแบบเร็วๆเลยนะผมตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอเคมีเวลาพอได้ตัดคลิปอยู่นะมาครับทุกคน มาดูกันฮะอีกสองอีกหนึ่งร้อยเพชรเราจะได้ คุ้มเลยนะ เราเปิดเมื่อกี้ได้โรเจอร์ตั้งกี่เศษอะสามร้อยอะสี่ร้อยเศษอะเอ้ยยิงห้าดาวเลย โคตรคุ้มอะ เออหกร้อยเพชรได้โรเจอร์ห้าดาว คุ้มนั่นเนี่ย ไปนะ ข้ามฮะ โอ้ได้รอฮะ มาส่งท้ายกับคลิปนี้กันนะผมนะอย่าลืมนะผม one piece shop นะ one piece shop นะ one piece shop นะฮะไปดูกันได้นะฮะ ไปฮะผม โอเคฮะ ไปส่งท้ายกันด้วย โรเจอร์อีกหนึ่งตัวฮะ เป็นลุ้นกัน ถ้าออกโรเจอร์ผมแจก ไอ ดี นี่เลยไป เอาสิวัดใจ เออถ้ามันออกโรเจอร์ผมแจก ไอ ดี นี่เลย สิไป มาครับ ออกโรเจอร์แจกเลย แจกคลิปนี้เลยไป เป็นสายวิ่งครับผม โอ้ได้น้องเอสชาร์ครับผมตะมุตะมิมาแล้วนะฮะเด็กอะไรผมงอกวะโอ้โห อ่าฮะมาลุ้นกันถ้าได้โรเจอร์ผมแจกไป ไปสายโลโอ้โหเกือบได้แจกแล้วโอ้แม็กเจแลนนะฮะ ได้เป็นแม็กเจแลนนะฮะ หมดหรือยัง หมดเถอะ หมดเถอะเออเก็บไว้ให้ผมสุ่มคลิปหน้าโอเค นะเรามารับของขวัญกันนะฮะว่าโรเจอร์เขาจะได้ห้าดาวไหม ไปครับผม เรียบร้อยผมโรเจอร์ห้าดาวเรียบร้อยนะผมคุ้มสุดๆเลยนะหกร้อยเพชรนะได้โรเจอร์ห้าดาวฮะดวงผมก็มาเหมือนกันนะผมเวลแปดเอ็ดนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสุ่มตู้ต่อไปกันนะฮะ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสี่ร้อย sub ผมจะมาแจก ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ